เอามาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะช่วงนี้มีกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีหนาหูเลยนะคะว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะมีชื่ออยู่ในคณะรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งลงพื้นที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะบอกด้วยตัวเองนะคะว่าเอ๊ะไม่น่ามีชื่อของตัวเองอยู่ในชื่อคณะรัฐมนตรีนะคะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการนำร่องสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็พูดถึงกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรียืนยันว่าไม่มีชื่อของตนเองในการปรับครม.ไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้ถ้ามีเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะในส่วน สี่ ปีของรัฐบาลชุดนี้จะมีโอกาสนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่นั้นนางสาวแพทองธารบอกว่ายังไม่ทราบค่ะช่วงนี้ขอทำงานเพื่อนโยบายต่างๆอย่างเช่นซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วก็โครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ส่วนในอีก สี่ ปีจะมีชื่อหรือไม่ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีจริงๆค่ะ
ปรับคอรมออันนี้นี้ไม่ไม่ ไม่มีชื่ออิงนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่มีค่ะ ตอบอีกครั้งก็ได้ ไม่ไม่มีค่ะ
ในสี่ปีนี้คุณอิงจะมานั่งเป็นรัฐมนตรีอะค่ะ ในตำแหน่งที่ยังว่างอยู่
อืมโอ้โหตอบไปถึงสี่ปีใช่ไหมคะอิงไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ไม่มีจริงๆค่ะ แล้วก็อิงทำนโยบายสองอันเหมือนเดิมที่ต่อไปซอฟต์พาวเวอร์กับเรื่องสามสิบบาท ก็ขอผลักดันตรงนี้ให้เต็มที่นะคะ อนาคตมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีค่ะ แต่รอบนี้ปรับคอรมอหรืออะไรอิงไม่ทราบเลยว่ายังไงแต่เรื่องรัฐมนตรีไม่มีชื่ออิงแน่นอนค่ะ
ถ้าปรับครมรอบนี้มีชื่อคุณอิงเข้ามาพร้อมที่จะรับตำแหน่งไหมคะ
ไม่รู้ตัวเลยค่ะ เออไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้กันเกิดขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นยังไม่พร้อมแน่นอนค่ะ จะเซอร์ไพรส์มากนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ย้ำนะคะว่าเอ๊ะถ้ามีจริงๆเนี่ยเซอร์ไพรส์จริงๆนะคะส่วนกระแสข่าวที่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเข้ามาเป็นนายกแทนคุณเศรษฐาทางด้านของแกนนำพรรคเพื่อไทยยังออกมาปฏิเสธอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้เป็นคิวของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โดยบอกว่าเป็นเพียงข่าวที่พูดกันนะแต่ว่าในพรรคเนี่ยไม่เคยมีการพูดแบบนี้ค่ะโดยนายภูมิธรรมบอกว่าการเป็นหัวหน้าพรรคก็มีความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ต้องรอให้ถึงวาระแล้วค่อยตัดสินใจซึ่งยังเหลือเวลาอีกยาวเพราะว่ารัฐบาลนี้เพิ่งเริ่มต้นทำงานและคิดว่าจะอยู่ยาวให้ครบวาระค่ะ
ปรับยังไงล่ะครับจะปรับไปทำไม ก็ผมได้ยินมาหลายเรื่องเรื่องแรกก็คือ เรื่องจะมีการปรับครม.เรื่องที่สองก็ จะมีการปรับให้คุณแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงข่าว ที่ที่พูดมาอย่างต่อเนื่องนะครับภายในพรรคก็ไม่เคยมีการพูดแบบนี้ขณะนี้เราก็พยายาม ดึงส่วนที่เป็นผู้บริหารจำนวนหนึ่งและมีการประสานงานนะครับเป็นคณะกรรมการบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งสามฝ่ายนะครับผมเองก็อยู่ในคณะนี้ด้วยนะครับก็เลยประสานงานกันเพราะนั้น คุณอุ๊งอิ๊งตอนนี้ยังต้องการทำให้พรรคแข็งแรง แต่ว่าโดยการเป็นหัวหน้าพรรคปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าก็มีความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ก็คงต้องรอให้ วาระมันถึงแล้วค่อยตัดสินใจซึ่งยังเป็นเวลาอีกยาวนะไม่ต้องรีบคิดตอนนี้เพราะว่าคิดว่ารัฐบาลนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นและกำลังทำงานและคิดว่าจะอยู่ยาวให้ครบวาระนะ
นอกจากนี้นะคะคุณภูมิธรรมยังพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะโดยบอกว่ายอมรับนะว่าสามแกนนำเพื่อไทยเตรียมที่จะลาออกจากสสบัญชีรายชื่อเพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาเป็นสส ยืนยันว่าไม่ใช่ว่าทั้งสามท่านเนี่ยจะย้ายไปอยู่พรรคอื่นนะคะสามท่านนี้ก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะรองนายกรัฐมนตรีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายประเสริฐจันทรรวงทอง กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะโดยสำหรับผู้ที่จะเข้ามาเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยที่จะเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทนอยู่ในลำดับที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ เนี่ยก็คือนางสาวละอองติยภัยรัตน์ซึ่งเป็นน้องสาวของคนยงยุทธติยภัยรัตน์นะคะอดีตประธานรัฐสภาท่านที่สองคือนายณณัฐหงชูเวชที่ปรึกษารัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาค่ะส่วนท่านสุดท้ายท่านที่สามนะคะคือนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ
ค่ะ